ครับคุณเวนิสขอบคุณนะครับคุณเวนิสขอบคุณมากครับ ครับเลยยี่สิบครับผม เอาขนมไปหนึ่งห่อนะครับคุณเวนิส เวนิส Channel เย่ขนมไปหนึ่งห่อนะครับผม โอ้โห โอ้โห คลิปปังๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยผมดูผมดูให้ อ่าหนึ่งวิวดูให้ก่อน เป็น บรรยากาศ รถ โม่ปูนจอดอยู่คันสีฟ้า <laughs> ดูดูช็อตให้พร้อมครับนี่ผมดูอยู่ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ตรงตรงตรงที่ถ่ายนี่ตรงตรงไหนครับนี่ที่ญี่ปุ่นไหมครับ เป็นแบบที่ญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นไหมครับ เป็นมันมันเหมือนเป็นวิวมันเหมือนมันเหมือนก็น่าจะเป็นต่างประเทศเนาะ เออแปลว่าอยู่ต่างประเทศคุณลืมไปน่าจะอยู่ญี่ปุ่น เคยคุยกันอยู่ เพียงไอ้กับกับคำสาลา <coughs> วอไต้หวันบอกอ๋อครับผมครับผม อ๋อครับครับ กับคำสาลา <laughs> โอเคดูคลิปให้จบแล้วครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ เรียบร้อยครับ อ้าวลุงนึกว่านึกว่าลุงดาวไปนอนแล้ว <laughs> ทักทายกันนะครับเด้อ ผมก็ตาจะปิดแล้วล่ะ โอเคครับขอบคุณครับที่เข้ามาเวียนเวียนครับผมผมขออนุญาตปิดเสียงก็นอนเลยครับไม่ไหวครับตาปิดแล้ว ก็ทักทายกันได้ทักทายก็ ก็สามารถไปแว่นหรือไปพักผ่อนได้นะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับเป็นห่วงเพราะมันดึกแล้วครับจะ ห้าทุ่มแล้วครับ เกรงใจครับเกรงใจทุกท่านครับเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าแต่ท่านก็ทำงานนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาเวียนทักทายครับขอบคุณครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณแทนลุงดาวเด้อครับเด้อ ผมก็จะขอตัวสลับตากันนะครับผม ถ้าถ้าไม่ได้ยินเสียงก็คือหลับนะครับ ขออนุญาตขออภัยเด้อครับจะไลฟ์แบบปิดเสียงนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ Good night ครับ Good night.